คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ศาลเจ้าปู่ผ่านหรือเจ้าพ่อบ่อพันขัน ซึ่งอยู่ที่ตำบลเด่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อไปขอโชคขอลาภกับเจ้าปู่ผ่านนะครับ วันนี้เราจะไปจุดธูปมงคลขอโชคขอลาภกับเจ้าปู่ผ่านหรือว่าเจ้าพ่อบ่อพันขันนะครับ ซึ่งเจ้าพ่อปู่ผ่านหรือว่าเจ้าพ่อบ่อพันขันนี่ครับก็เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนตำบลเหล่นราช และก็ตำบลใกล้เคียงอย่างสุวรรณภูมินะครับ และเจ้าปู่ผ่านก็ช่วยปกป้องคุ้มครองลูกหลานชาวตำบลเหล่นราชและตำบลใกล้เคียงนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับใครที่เดินทางมาที่ตำบลเหล่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดก็มักจะผ่านมาแล้วก็มากราบไหว้เจ้าปู่ผ่าน เพื่อขอโชคขอลาภแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ก็จะได้โชคได้ลาภแล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะไปจุดธูปมงคลขอโชคขอลาภกับเจ้าปู่ผ่านหรือว่าเจ้าพ่อบ่อพันขันกันนะครับ เราตามไปดูครับว่าจะได้เลขมงคลอะไรกันบ้างนะครับ
มือมายังไป อาทิตย์หน้าเขายังไปเนาะลูกเนาะค่ะท่านผู้ชมมาลุ้นไปน้ำกัน เลขตัวแรกนะเป็นเลข0ค่ะ ตัวแรกเป็นเลข0
2 6 3 กับ 6 6ไม่ถือ6
2
9 6ญี่ปุ่น
ลูกเลขตัวแรกเป็นเลข0นะคะท่านผู้ชมเลข0โผล่มาแล้วมื้อนี้วันที่23 มกราคม 2560พ่อปู่นี่กะแม่นอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ากะบ่ได้ทุกงวดเนาะค่ะกะเว้นงวดอยู่บางงวดปู่ก็ให้เนาะค่ะเอาค่ะเลขธูปเนาะค่ะ6กับ9เป็นตัวเดียวกัน1กับ7เป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะคือ0 6 7 067 097 091แต่ว่าก็เป็น061อะล่ะค่ะ
เราก็ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ จากเลขธูปมงคลขอโชคขอลาภกับเจ้าปู่ผ่าน ได้เลข0เลข6เลข7นะครับ เจ้าปู่ผ่านก็จะมาให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 กุมภาพันธ์ 64 ที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ 067 ครับ จดไว้ได้ยิ่งดีนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีมีชัยไปกับเลขธูปมงคลเจ้าปู่ผ่านให้มาครับ 067 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ